สวัสดีจ้าพี่น้องกำลังห่อนกำลังเที่ยง มื้อนี้ยายบนกอกเข่าแล้วเด้อพี่น้องกอกเข่าเตรียมเสียวขึ้นเล่าแล้ว กอกเข่าเตรียมเสียวขึ้นเล่าแต่ว่ามื้อนี้คือสิบ่ได้เอาขึ้นดอกกะสิกอกไว้ กอกไว้บัดนี้มื้ออื่นเช้ากะจิเอารถมาเข็นขึ้นไปไว้บ้านพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวเจ้าก็ยังมาหันอีก หัวก็กอกหัวก็เคืองพี่น้อง กอกหัวก็เคือง เป็นจุดเป็นจุดอยู่นี่นะพี่น้อง นี่กองนี่กอง อีกผู้อีกกองหนึ่ง มันนี่กอกแล้วก็สิยิบบ่นี่ นี่เป็นข้าวเจ้ายังอยู่สามกองทอนแล้วยังสามกอง บัดนี้ข้าวเหนียวก็สองกอง ข้าวเหนียวทางนั้นพี่น้อง ข้าวเหนียวก็อยู่ฝั่งทางนั้น ข้าวเหนียว ทางนี้ข้าวเจ้า เอาใส่กระสอบปุ๋ยอย่างที่ตัวพี่น้องคันเอา ใส่กระสอบปานใหญ่มันมันมันบ่ไหว มันนี่ก็บ่แม่นหน่อยหน่อยกิโลที่ยกบ่แกน เขายกบ่แกนเขายกไปสียกไปขึ้นเหล่าขึ้นหยังมันยกบ่ไหวพี่น้องก็เลยต้อง ธรรมดากับมัดมัดมัดปากกันละมันจับง่าย อันนี้ว่าแต่แนวน้ำ เอากลางทงกลางทาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อ ที่บนมัดตลาดเรียบร้อยแล้วก็เลย
ที่นาไม่ใหญ่สารทางไปบ้านเมียงไผ่
ก็เลยมาตำบักฮุงสู้กันกินมานี่ ซื้อทอดไก่มาซื้อ
ใช่ ที่เก่าเวลาเดิมตรงบ้านนาไม่ใหญ่สารแต่งตัวออกมาเลยนะ
อันนี้มาทอดปลาทอดไก่ตำบักฮุงพี่น้อง มากินข้าวน้ำกันมานี่พี่น้องเอ้ย
เรียกเรียกยายหน่อยมาด้วยนะ
มามามา
เดี๋ยวจะมันไม่ติด
อืมมันสิบ่แล้วมาโลด
เออไม่เป็นไรพี่พี่ก็มาถ้าถ้า
ยายหน่อยบ่อยู่กับมาโลด
ถ้าถ้าไอ้โปอยากมาก็มาด้วยกันเลยถ้าไม่เห็นยายหน่อย
มาพี่น้องมานี่กินข้าวน้ำกัน
โอเค มันคันคาย
เออเนี่ยกินข้าวพี่น้อง กันบ่แม่นคอเซ็นเตอร์ แก๊งสแกมเมอร์มาพี่น้องมามาได้กินข้าวน้ำกัน กินข้าวน้ำกันเด้อ สมแห้งตี โอ้รับข้าวหลักไร
ฮัลโหล
น้องเนาะ
ไม่หนาเลยหรอ มันมีแบบคน โอ้มันยังยัง เนี่ยไม่รู้ไป
ขมใส่เปลือกน้ำนะเว้ย
เสียงกูเด้อ เสียงขึ้นไม่แง่อีแม่แม่
อืมผักกระถินแบบหนึ่งกับผักกระถินกระเทินนั่น
เปิดด้วย
ไอ้น้ำเลยละ
ไม่เลย
ไอ้ไอ้ละเห็นไหม น้ำเนี่ย
พี่อีน้อย
นะ เกียดไหม
พี่
ไหน
พี่ผัวอีน้อยเนี่ย หน้าอยู่ไม่เห็นหน้าพญาพ่อน
อืม อืม หารถไปเที่ยวเขาเตี๋ย
เออว่าป้าที่เกี่ยวมือไหนป่ะนะ
เขาก็จอยเจียนะมึง
เออ
ขาอยู่หันละ
ขอโทษ
เออ ขอต่อแบบนี้อืม ขอมาหอดบอกกับแก แกก็บอกไปหานายหนาโอ้รับเอาเลยว่าเป็นนักแก
เขาแก้ได้
กับแกเหมือนกัน นายหนานี่นายหนาเนี่ยกับนายหนาถอย
อืม มันตัวเขาจังสิหูแล้วไปลัดเอารถจังไดอีนี่แหม่ สิไปลัดกิ้วเขาในหนากับติขากันตายทันตัว ต้องมาถามในหนาตัวนี้หนารับของผู้ใดไว้แน่ เวลาเท่าใดเมื่อใด ของต่อของมึงก็มีในมีคนมาติดต่อแล้วในหนาเขาสิเอาไปต่อหั่นตัว
บ่มีเลยเบอร์ยายเนี่ย
ฮะ
แต่สิมีอยู่ เอาโทรศัพท์ไม่บ่ส่งขอเป็นเพื่อน
คันอัน ให้พี่ก้อยเอาเขา เขาเจ้านี่เลยเด้อแล้วหนูไปเอาข้าวเหนียวเดี๋ยวเราสิ ตักบ่เบิ่งเดี๋ยวเรา สิเอ็นกรอกไปเลยแล้วสิบ่เบิ่ง แล้วหนูไปเอาข้าวเหนียว
ไก่ก็บ่กินสู
กินบ่
ออกนะคะ
โค้งมันตัวนั้น
โคกมันเหรอ
ไล่คอมัน
บอก ปลาเม่นมาให้กิน ไปซอยทั้งคุณกับห้าเลย เขามาจ้างไปขึ้น แม่ง เขาเหมา ทั้งขึ้นทั้งนั่นสิบสี่บาทพุ่น
เนาะ
สิบสี่ที่ผ่านมา
ได้หลายกระดอก
บ้านเฮา แปดบาท
แปดบาท
อันเฮามันไล่เป็นถุงอัน
อืม
อืม
ทั้งขึ้นกับทั้งกอกทั้งขึ้นมัน
อืม
ไล่เป็นสอบ
อืม
แต่ว่าสอบเขาใหญ่เด้ล่ะซาน
เนี่ย
สองคำนี้อ่ะ
ไม่รู้นี่นะ
อืมตรงนี้มันก็หยิบปากเด้ มันมีอร่อยเด็ดเลยเนี่ย
ไม่จ๋าว่าเอ็นนังตีละมันจังสิได้เขาหลายเออเออได้เออเอาไปสีเขาหักเอา
แต่จังสีเอาไปสีนี่ ต้องสีบานปาก
เอาใจ
อยากเป็นปีบ
อันบ้านในหนาเพิ่นอยู่ทางทางออกบ้านด้านบ้านข่อยนั่นแหม
บ้านติดรถนะ
โอ้ยเดี๋ยวพอเดี๋ยวเขาเมาเนี้ยมาแรง
เอ้ยแล้วตาเขาอยู่มอง
เออบอก แล้วตาเขาอยู่
อัน นาล้านรวยต่อ
อยู่หน้าหน้าร้านรวยต่อน่ะแหม
เฮ้ยจอนหากวางเก้ากวางเขาบ้าน
เออ
เออ
ติดบึงอ่ะ
สหกรณ์ก่อนก่อนเข้าบ้านแหมทางเข้าบ้านแหมเออแล้วตาเขาอยู่หั่น
ตาเขาอยู่นั่นละ
ติดกับบึงอ่ะล่ะ
เออลูกลูกตา
แม่นแม่น
เออ ไปถามโตแล้วโลด อืม
ไปเลยเด้อแล้วสิหากอกเขาเดี๋ยวเห็นแล้วต้องอยู่
เออ ลูกสาวเราคันบ่เห็นลูกสาวเราก็ตายอยู่หั่นล่ะ
เฟิร์น
เฮ้ยเขาตายอยู่ในบ้าน
อืม ไผ
มอง หลังบ้านยายชัยพวกพี่เฟิร์น
ยายเลี้ยงตายอยู่หั่น
จากผู้เดียวอ่ะยายเนี้ยงแต่ว่าเช้านี่พี่เฟิร์นมา
ที่
จากเรื่อง
จากซอย
ที่
จากเรื่องกับน้ำหารถ
ไม่ใช่คนน้ำหาเอา
อืม
แม่น
มากูอยากน้ำไหล
อันนี้ว่ามันไหนไหนเนี่ย
ไม่ไม่ได้มีส่วนไหนส่วนเสียเลยดิ
ว่าแม่นในนากะในฐานะหูจักกันหูจักบือ
อืม
หรืออยากกันยังกัน
นี่ตัวเราข้าวเหนียวอยู่พูนของที่ตลอกที่นิ่มที่มันอยู่เขาเลี้ยงเออจากโคกที่ตลอกมาเต็มหน้าฝูมันเนี่ย มันให้เดี๋ยวเสียข้างใน
จังมาอึดโดดคนอื่น
เรือสีท้องมาไปตี
ที่
คนนี้สู้เอาไปลูกสีเอาไปนะ ไม่หนึ่งหนักไหนรู้
รู้สีหน้าบ้าง
อืม สีหน้ามัน
เป็นยังไงบัว
อืมเป็นยังกันนี้ เรือสีท้องไปตี ว่าจะไป
เขาไปจอดใส่สีซองแต่เขาเขาจอดจนเฮี้ยนที่อีกเขา
ไปอยู่หัน
เออมาไปเห็นดูจัก
บ้านเขาอยู่หันน่ะไม่เห็นแล้วก็ออกหากินกันละ
เขาซื้อ เขาซื้อแล้ววะท่ะ
แรงมาแรงแรงเต็มอยู่เนี่ย
อืม อืม
แต่ถ้าเราหาเขาขั้นเนาะ
อืม
ปีบางอย่างเนี่ย มันเกี่ยวแล้วไหมฉันเลยเสียไทยไหมเต็มฉันเลยอย่างเลยเขา
นี่พี่น้อง
คือคือไป
โอ้เป็นรอยสอบ
เออมัน
แกงหมกแก่เผ็ดเด้อบัดนี้ มาเด้อมาหากันเด้อยายบนกะ
มันขี่แค่เรือเป้าไว้ไว้ไว้คันหนึ่งเลย
อืม
โสโสโสภาเข่าสู่หมเจ้าฟังเอาบ๊ายบายขอบคุณทำนี่ล่ะพี่น้อง
นี่พ้นขึ้นไปปั๊บเต็มเลย เป็นร้อยสอบมั้งเอาไป เนี่ย
อืม